ในคืนเดือนมืดที่วัดเก่าแก่ เจ้าบุญ หมาวัดจอมขี้เซาตัวอ้วนกลม พลันผวา มันยืนขนลุกชัน จ้องเขม็งไปที่ศาลาเก่าที่มืดมิด ความเย็นยะเยือกจับขั้วหัวใจ แผ่ซ่านไปทั่วลานวัด ชาวบ้านที่มาถือศีลเริ่มรู้สึกหนาวสะท้านผิดปกติ แต่ไม่มีใครมองเห็นบางสิ่งที่กำลังคืบคลาน แสงเทียนเริ่มดับวูบไปทีละเล่ม เสียงสวดมนต์แผ่วลง ความหวาดกลัวก่อตัวเงียบเงียบ เจ้าบุญเริ่มเห่าไม่หยุดหย่อน วิ่งวนรอบพระอาจารย์ ดึงชายผ้าจีวรอย่างบ้าคลั่ง คล้ายจะบอกอะไรบางอย่าง พระอาจารย์พยายามปลอบ แต่แล้วก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งล้มลงไปกองกับพื้น ตัวสั่นเทิมหมดสติไป ทุกคนแตกตื่น เจ้าบุญเห่าก้อง พุ่งชนเสาศาลาต้นหนึ่งอย่างแรง ทันใดนั้น รอยไหม้เกรียมสีดำขนาดใหญ่ก็ผุดขึ้นมาบนเหนือไม้ พระอาจารย์เบิกตากว้าง ท่านเห็นแล้ว เงามืดทะมึนกำลังบีบคอสามเณรน้อยที่หลับไหล ไม่รอช้าท่านรีบคว้าสายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์ร่ายมนต์แล้วขว้างออกไปสุดแรง เสียงกรีดร้องโหยหวนดังกึกก้อง ผีร้ายถูกขับไล่หายไปในพริบตา วัดกลับมาสงบอีกครั้ง ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดที่ถูกแทนที่ด้วยความโล่งใจ ทุกคนหันไปมองเจ้าบุญด้วยสายตาซาบซึ้ง นี่ไม่ใช่แค่หมาวัดธรรมดา แต่มันคือผู้พิทักษ์ที่มองเห็นในสิ่งที่คนมองไม่เห็น